กินหมดนี่อ้วนแน่ อ้วนอย่างกับหมูแน่เลย หมูอย่างอายเลยเนาะ มองหน้า มองหน้า โอ้ เออ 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 ไม่ทันใจ ไม่ทันใจ ไม่ทันใจเหรอ เออ มีอารมณ์เนาะ เจ้าอารมณ์ เริ่มมีอารมณ์ ไปอยู่กับตาไหม
ไม่ไป ตา
เออ
แมวเรา
เออ เข้าได้ไปเปิดแอร์ให้แมวอ่ะ แล้วหนูตะกะตะกามาก ยังไม่ทันหมดเลยอะ เออ เดี๋ยว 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 แป๊บ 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 เออ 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 ไปไหน หมอนยายเปื้อนหมดแล้ว หมอนยายเปื้อนแล้ว หมอนยายเปื้อนหมดแล้ว เปื้อนแล้ว โอ้ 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 ช้อนมันใหญ่ไปหน่อยนะ ช้อนน้อยๆ ไม่มี แล้วไงท้อง อ้ำเร็ว อ้ำ อ้ำ โอ้โห ร่วงแล้ว คุณแม่มารับแล้ว ไปอยู่แม่ไป ไป เออ แม่มารับแล้ว เออ แม่มารับแล้ว แม่มารับแล้ว ไป แม่มารับแล้ว อ่ะ ให้แม่ก่อนเร็ว แม่มารับแล้ว
ยกไปตลอด
แม่มารับแล้ว
อย่ากบฏ อย่ากบฏ ไอ้เขียวกบฏ
ไหนแม่อยู่นี่ แม่อยู่ทางนี้
เฮ้ย เต็มปากเลย
ป้าจะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
ถ่ายไปลงยูทูบ
เช็ดปากก่อนเด้อ
รอแล้ว รอแล้ว
อ้ำ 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 เคี้ยวให้หมดนะ เคี้ยวให้หมดเลย โอ้ย โอ้ย จะหงายท้อง เดี๋ยวหัวฟาดพื้นหรอก
เมื่อกี้ไม่ไปอ่ะ ตาดา วันอาทิตย์อ่ะ
ทำไม
เด็กแอบจะไปหาตาดา
เดี๋ยววันนี้ไม่ไปนอนบ้านตาดานี่
เขารอจะกลับมาแล้วมั้ง
จำแจ่มนี่ ทำไมต้องไปนอนเฝ้า เมียเขาไม่เฝ้านะ
เขาเป็นห่วงลูกเขาไง
เมียเขาไม่เฝ้า
ลูกเขาคง เมียเขาคงอยากอยู่กับผัวเขาสองคนเนาะ
ก็ใช่ ไม่เข้าใจ
อยากจะเข้าไปยุ่ง
เออ
เออ เขาจะไปวันไหนค่อยไปนี้ ไปกับเขาก็ยังดี ไม่ต้องไปนอนเฝ้า แล้วตัวเองต้องลุกดูดยา คนป่วยก็อยากดูดตามอีก โอ้โหเลย อย่าดึงหางนะ
เรือตาด่างนอนเป็นเดือนสองเดือนไม่เห็นไปเฝ้าเลย
พวกเขาไป
เออ
แย่วะ พวกเขาก็ไป
หมอไล่กลับอีก มีนอนไม่ใช่ว่าจะนั่นนะ นอนที่ไหนไม่เหมือนนอนบ้านตัวเองนะ นอนที่ไหนไม่เหมือนบ้านตัวเองแล้ว นอนบ้านตัวเองดีกว่าอีก
โรงพยาบาลโรงพยาบาลต่าง เดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลงโดนด่ามาอีก
เฮ้ย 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 ถ่ายอะไรนักหนาวะ เอาดิ ถ่ายอะไรนักหนา หนูจะเล่นกับแมว แมวก็ไม่เล่นกับหนูอะ มองหน้า เออ เออ อัญชันมองหน้าเลย
คิดว่าเขาไม่ได้มาใยดี ดูแลเขาอย่างดี
เออ เปื้อน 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 เดี๋ยวนี้เปื้อนอยู่เนี่ย เออ เปื้อน
คิดว่าจะมีคนคอยรับคอยส่งตลอดเวลามั้ง
เงินไม่ถึง
อยากไปให้เขามารับว่ะ
เงินไม่ถึง
นะ งานกินนะ อยากไปให้เขามารับวะ
มานี่ ตรงนั้นสกปรก อย่าไป มานี่ สกปรก ตรงนั้นน่ะ ได้
แกว่าแกก็ไปกับเขาเลย
ฮะ
อุ่น ขนาดคนยังบอกว่ายังไม่ได้นอนติดเลย ยายแอ๋วยังไปเฝ้า 24 ชั่วโมง
ยายอ้อยเขายังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะ
เขาบอกก็ไป แกไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าแกนอนขี้แตกขี้แตน เยี่ยวแตกเยี่ยวแตก แกยังไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ ยายอ้อยยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะ เออ รักลูกลำเอียง เออ
เออ เออ
ขนาดพี่อ้อยนั่นยังไม่เห็นไปดูแลเขาเลย
เออ ไอ้ลูกปลา ลูกปลามันถ่าย 24 ชั่วโมงเลย อะไร
ไม่อุ้มหนูสักทีเหรอ
เออ ไปป้อนโลนเลย ให้เขาป้อนก่อน มา อ่ะ
เออ
ไปทางโน้น สกปรก หมามันสกปรก
นี่ นึกว่าจะไปเช็ดปากลูกตัวเอง
โหนะ ไปทางโน้นเลย ลูกปลาก็ถ่ายอย่างนั้น หลักฐาน หลักฐาน หลักฐาน
ข้างๆ ลูก
หลักฐาน
กินได้แล้วล่ะ
มีหมู หมูด้วย
เริ่มกินได้แล้วล่ะ นมเบาแล้ว
ไม่เบาอะ เหมือนเดิม อ้าว เลียเหรอ เลียเหรอ
นมเริ่มเบาแล้ว
ไม่เบา เหมือนเดิม กินเหมือนเดิม
ไม่อ่อนแล้ว ความอ่อนแล้วต้องกินนม กินนม
หมดยัง
โอ้โห ตูดใหญ่แล้วโดนพี่ปาตีเรื่อยเลย ตีตูดเรื่อยเลยอะ
อ๋อ
เออ พี่ปาชอบตีตูดหนูอะ
เหมือนยายเขาไปแล้ว ยายแอ๋วต้มนะ ต้มนะ เออ เออ อ่ะ ไปหาพี่ปา ไหน เจ็บปาก ดู พี่ป๋าถ่ายอยู่เลย เอา เอา
ลงนะ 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 เขาเรียกว่าลงนะ ลงนะเนาะ เออ ไม่รู้เรื่อง
หมดยัง
เออ เขาเรียกว่าลงนะ
ไปหายายเนาะ
เอาถ้วยมาตักแกงไปกินไป
เจ็บปากแล้ว
ถ้วยยายแอ๋วก็อยู่นี่ก็เยอะแยะเลย เส้นผมใครวะ เออ โอ้ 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 เดี๋ยว สายสัมพันธ์เนาะ พอรู้